แต่ทุกคนดูหมูกรอบให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้ยยั่วมากหมูกรอบสามชั้นน่ะ
หมูสามชั้น
อืม นี่โค้ดอัพให้เห็นชัดๆดูดิ โอ้ยตายแล้ว มาแล้วตกใจเลยอะ นี่ซีอิ๊วยังยังไม่ปรุงแต่ว่าน่าจะกินได้แล้วป่ะอาหารกันมาแล้วแบบว่า จานแบบน่ากินมากอะ ดูดิ แต่ใหญ่มากเยอะมากโหน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวยังยัง close up ให้ดูอีกทีนะ โอ้ ตามมาตามมาถ้าใครอยู่แถวคิวไซด์ใครอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้า มารุนอะไรนะ
รุ่นดา
มารุนดาทุกคนมาเลย ยังเดินอยู่สิบกว่าครั้งแล้วยังไม่เคยเห็นร้านอาหารไทยนี้ดูดิ น่ากินมากหมูกรอบน่ากินมาก
คือ
ผัดกะเพรา
หมูกรอบ
หมูกรอบทุกคนดูแบบว่าเยอะมา
กะเพราหมูสามชั้น
กจาน กะเพราหมูสามชั้นนะคะ
ไอหมูอะไรนะ
แล้วก็ราดหน้า อืมทุกคนดู
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วเออไม่ใช่ราดหน้าผัดซีอิ๊วทุกคนแบบว่าจานใหญ่มาก แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวแย่งจะ insert ให้ดูอีกทีหนึ่งนี่แหละ อืมทุกคนดู ร้านอาหารไทยชื่อร้านอะไรแล้วนะเมื่อกี้ ชื่อร้านอืม
พี่ พี่มานเหรอพี่มาน
ชื่อร้าน ชื่อ ชื่อร้านอะไรนะครับ
พี่มาน
ชื่อร้านอะไรนะ
พี่มาน
อ๋อ ลูกก็พูดภาษาไทยไม่ได้ เดี๋ยวนะ
ร้านพี่มานนั่นเลย
พี่มาชื่อร้านพี่ไมาย
พี่มาน
ไหม
ฮะ
ยังไง
พี่ไหม
ชื่อพี่ไหม
จ้ะชื่อใหม่ค่ะ
พี่พี่ไหมเหรอชื่อร้าน
เออ ใช่ชื่อพี่ไหม
ไม่อันนี้ที่พี่มานไทย
อ๋อพี่มานไทยทุกคนชื่อร้าน
พี่มานไทย
ก็บอกแล้วว่า
กะเพรา
พี่มานไทย
พี่มานสิ
เราซื้อใหม่
แต่เขาพี่ก็ชื่อพี่ไหมดูที่อะไรมาเข้ากับว่าพี่มาน
เอ่อ พี่มันไทย
พี่มานไทย เออ ดูทีพี่สวยมากอะ
เฟิร์สพามาใช่ไหมอร่อยไหมคะ
อร่อย
อุ้ยอร่อยยิ่งหิวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่ว่าถ่ายก่อน
กำลังหิวอะอันนี้ผัดกะเพราอยู่นี่
เออทุกคนดู
อยากชอบมากฝรั่งชอบผักไม่ทำเผ็ดแบบคนไทยหรอก
เนาะ
กินไปแล้วแต่ว่าอืม
คงกินไม่หมดคงได้ห่อกลับบ้าน
เนี่ยเดี๋ยวเอาหมอกลับบ้านไม่ได้คิดตังค์หร้อก
เดี๋ยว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 โอ ย นี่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 โอ้ยกินแล้วนะคะ
กล่องอยู่นี่ฟรี
ขออนุญาตค่ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมคลิปแล้วเดี๋ยว ถ้ายังเจอร้านอาหารไทยๆเดี๋ยวยังถ่ายมาให้ดูอีกทีนะคะ เดินไปเดินมาเหมือนสะดุดขาตัวเองก็ยังไม่เห็นเลยทุกคน แต่ทุกคนดูหมูกรอบให้ดูอีกทีหนึ่งโอ้ยยั่วมากหมูกรอบสามชั้นน่ะ
สามชั้น
อืม นี่โค้ดอัพให้เห็นชัดๆดูดิ โอ้ยตายแล้ว มาแล้วตกใจเลยอะ นี่ซีอิ๊วยังยังไม่ปรุงแต่ว่าน่าจะกินได้แล้วป่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ